สวัสดีค่ะ ชื่อจินตนาอินตาคำค่ะ เป็นพยาบาลวิสัญญีค่ะ จากโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ค่ะ ก็จะมาขอนำเสนอผลงานนะคะ คือเป็นตัวแทนของกลุ่มนะคะ ก็คือกรรมการวิเคราะห์อุบัติการค่ะ มานำเสนอผลงาน คุณค่าการทบทวนสู่คุณภาพบริการนะคะ ก็คือจริงๆแล้วนะคะผลงานอันเนี้ย มันอยู่ในงานประจำ ซึ่งทำกันมาค่อนข้าง จะว่าหลายปีแล้วเหมือนกันนะคะ แต่ว่า มันก็ยังไม่เข้าที่เข้าทางหรือว่าไม่อยู่ในงานประจำได้เท่าที่ควรด้วยจากติดด้วยภารกิจที่ว่างานประจำเราหรือว่าเวลาหรือว่าตัวปัจจัยอื่นๆนะคะทำให้ผลของการทบทวน รายงานอุบัติการเนี่ย มันยังต่ำกว่าที่ควรจะเป็นนะคะ ซึ่งปัจจัยหรือว่าปัญหาสาเหตุ ที่ทำให้เรา ทบทวนรายงานได้ ไม่ตามเป้าก็คือ ปัจจัยสำคัญก็คือการรายงานข้อมูลมายังหน่วยที่รวบรวมข้อมูลนะคะ ซึ่งมันอาจจะมีทั้ง under report หรือว่ารายงานที่ล่าช้าเนาะ จากที่เรารวบรวมข้อมูลมาเนี่ยก็ยังไม่ถึงเป้าว่าควรจะได้รับรายงานในทันเวลาแล้วก็ได้ทบทวนรายงานนั้นนำไปสู่การปรับปรุงงาน พอมา 2-3 ปีหลังเนี่ยค่ะเราก็ได้มาทบทวนเกี่ยวกับมาตรฐานการบริหารความเสี่ยง ซึ่งเอา EEG ของ AHA เข้ามาจับอะค่ะ ก็ทำให้เรามองเห็นว่าเราต้อง มาทำให้ได้ตามมาตรฐานของ EEG ที่เขากำหนดไว้ค่ะ ก็เลยมาทบทวนการบริหารความเสี่ยงของเราอะค่ะ โดยเอา AHA เข้ามาขับเคลื่อน แล้วก็มาทบทวน flowchart ในการรายงานอุบัติการณ์ค่ะ สื่อให้ทุกๆหน่วย ของวิสัญญีค่ะ ได้รับทราบว่าเมื่อมีอะไรอุบัติการณ์เราต้องรายงานยังไงนะคะ แล้วก็มากำหนดวันทำกิจกรรมอะค่ะ ให้เป็นในงานประจำว่าทุกๆอาทิตย์ที่1ถึง2 2ถึง3ของเดือนเนี่ยค่ะ เราก็ต้องมาทบทวนรายงานอุบัติการณ์ แล้วก็กิจกรรมเล็กๆที่ทำง่ายๆก็คือ เราก็ใช้ IT เข้ามามีส่วนร่วมค่ะ ก็คือตอนนี้เรามี LINE ใช่ไหมคะ มี IT เข้ามาสื่อสารกันง่าย เราก็ตั้ง LINE กลุ่มของกรรมการวิเคราะห์อุบัติการณ์ พอถึงวันตามกำหนดที่เราต้องทบทวนเนี่ยก็ต้องสื่อสารกันตั้งแต่วันจันทร์ ตั้งแต่อาจารย์ ตั้งแต่ Resident หรือว่าทีมนำที่มีส่วนเกี่ยวข้องก็จะได้รู้ว่าถึงวันที่จะต้องทบทวนรายงานแล้วนะ ใครติดภารกิจอะไรก็จะสื่อสารกันมาว่าจะต้องมาทำอันนี้ หรือว่าถ้ามีงานประจำเข้ามาเร่งด่วนจริงๆเนี่ยจะเลื่อนไปเลื่อนเวลาไปก็ทำให้ กิจกรรมทบทวนอุบัติการณ์ของเราเนี่ยสำเร็จมากยิ่งขึ้นค่ะ หลังจากที่เราได้ทบทวนแล้วเนี่ยก็จะได้ นำผลการทบทวนเนี่ย ไปใช้ในการปรับปรุงงานไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรู้ในเรื่องของทบทวนระบบงาน ปรับปรุงงานอันไหนที่แก้ไขได้ เราก็มาทบทวนแล้วก็เรียนรู้ร่วมกันค่ะ แล้วก็เอาคำที่ได้อีกอันหนึ่งในงานประจำที่เป็นนโยบายของโรงพยาบาลนะคะก็คือว่าเราต้องส่งผลการทบทวนทุกๆเดือนให้คณะกรรมการบริหารความเสี่ยงของโรงพยาบาล เราก็ได้เอาคำอันนี้ค่ะ เป็น format ที่ใกล้เคียงกับที่ทางศูนย์พัฒนาของโรงพยาบาลของเราเนี่ยค่ะต้องการใช้นำไปใช้ประโยชน์ได้เลยเนาะและทำให้ตัวเลขของการทบทวนรายงานอุบัติการณ์ของเราตั้งแต่ปี 56 จนถึงปี 58นี่ค่ะเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดค่ะ ทีนี้พอจากการทบทวนเนี่ย การปรับปรุงงานที่เห็นได้ชัดๆล่าสุดที่ทำก็คือเราก็มาปรับปรุงในเรื่องของการดูแลคนไข้ค่ะแล้วก็การพัฒนาคนนะคะ ในเรื่องของ ความชำนาญ ซึ่งก็เป็นอีกอันหนึ่งในมาตรฐานของ AHA ในเรื่องของ Unit Optimization ค่ะที่เห็นได้ชัดค่ะขอบคุณค่ะ